สวัสดีครับท่านผู้เบิ่ง ผมจะมาเว้าถึงเรื่องโหมดใน สี่ วี สี่ ฮะนะ เป็นอะไรที่แบบว่าผมใจหายมากเลยนะ จะเป็นจังใดมันไปเบิ่งนำกันเนาะ ยูซื่อมันตายฮะนะ ผมไม่มักมันย่านผมหรือเปล่าวะ ผมไม่ฮู้นะว่ามันย่านอะไร ยูซื่อก็เสียชีวิตหมดเลย เตรียมเบิ่งนะ มันมาเป็นแคนเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่น อะไรวะ ผมไม่มักเลย เห็นไหม โอ้ อะไรวะ ยูซื่อก็ชนะ จริงๆผมเป็นคนลาวนะ ผมเว้าไทยซื่อๆอีกนะ มันมันตายอีกเลยทีเดียวเซล โอ้ ใจหายมากเลยนะ เกมต้องปรับปรุงเลยนะ ผมไม่มัก ปรับไม่ให้มันตาย ผมกะว่าจะมาทำหัวมันกระจุยนะ แต่มันตายตลอดเห็นไหม อะไรวะ ไอ้ไก่เอ้ย กลัวกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ หมายถึงว่าผมน่าจะเป็นเทพนะครับ มันก็เลยย้าน มันก็เลยออกเกมไปเลย เออ บ่แม่น เสียชีวิตเนาะ ว่าผิด อยู่ อยู่ซื่อๆก็ชนะนะ จำเบิ่ง โอ้ อะไรวะ หมู่ผมก็ยืนธรรมดานะ มันก็ตาย แคนอะไรวะ เค โอ พี อะไรเนี่ย อีสปอร์ต เห็นไหม มันตายอีกแล้ว ก็ดูเอา ไอ้ไก่เอ้ย ทำทำไมวะ เกมมันไม่มันเลยนะ ผมจะซื้อระเบิดก่อนนะ ผมจะซื้อมาทำลายตัวเอง พวกมันมักผมก็จะเฮ็ดนะ เลิกเล่นก่อน มันย้านผมนะ ผมว่า ย้านหัวแตกนะ ผมก็ต้องเว้าไทยนะ เพราะว่าคนไทยเบิ่งผม นั่น ผมไม่อยากเว้าลาวนะ ผมเว้าไทยก็เป็น ชนะเลย งั้นผมจะแค่นี้แล้วนะ คลิปหน้าผมจะทำไฮไลท์ มันกว่านี้ บาย